สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน แล้วก็สวัสดี แฟน YouTube ของน้องครูธรรมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา แชร์วิธีการโคลน แอดข้ามบัญชี Facebook นะครับผมมันดียังไงนะครับผมมันดีตรงที่ว่า ถ้าเราเจอแอดที่ขายของได้แล้วนะครับ หรือว่าต้นทุนถูกเนี่ยเราก็ scale ad เพิ่มนะผมหรือว่า สร้างยอดขายเพิ่มเนี่ยเราก็แค่เอา ad ที่ดีนะครับผมไปโคลน อีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะทำให้ บัญชีนั้นนะครับมีผลประกอบการที่ดี ขึ้นนะครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันว่า ทำยังไงนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝาก เช่นเคยครับกดรับสิ่งข้อมูลดีตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะครับผมหรือ กดติดตามช่องครูธรรมตรงนี้นะครับถ้าครูธรรมมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับผมก็จะมา แชร์ให้ฟังนะครับผมอันนี้นะครับกดตรงกระดิ่งตรงนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยสวัสดี เมื่อเราเข้ามาที่ตัวจัดการ Facebook นะครับผมเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย บัญชีนี้ ผลประกอบการดีนะครับผมแล้วก็แอดถูกหรือได้ยอดขายนะครับวิธีการโคลนข้ามบัญชีนะครับผมโคลนแอดข้ามบัญชีนะครับผมให้เราทำตามนี้นะครับให้เรากดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ส่งออกและนำเข้ากดไปเลยตึ้งนะครับเลือก ไม่ใช่แป๊บหนึ่งให้เราเลือกบัญชีก่อน บัญชีแอดไม่ใช่เลือกโฆษณาแอดนะครับผมที่เราต้องการที่จะ โคลนนะครับผมสมมติผมจะเลือกทั้งหมดนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ นำเข้าส่งออกนะครับส่งออกและนำเข้า เลือก นี้นะครับที่เลือกไว้คลิกไปตึงนะครับให้เราส่งออกในรูปแบบ Excel นะครับผมจะส่งออกเป็นรูปไหนก็ได้นะแต่ผมก็จะให้ส่งออก Excel นะครับแล้วกดส่งออกตึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะโหลดข้อมูลทุกอย่างนะครับผมมาอยู่ตรงนี้ มาแล้วนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับผมเมื่อเสร็จปุ๊บให้เราทำการเปิดนะครับ เราเปิดนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือทำ3อย่างนะครับผมก็คือ ให้คุณลบ แคมเปญ ID คือตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ลบคอลัมน์มันนะ ลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบไปเลยนะครับ ลากมันมาปึ้งกดลบ แป๊บหนึ่งครับ ต้องเป็น enable editing ก่อน ไม่งั้นมันไม่ให้ลบนะครับ ปึ้ง ทำไม ฟึบ ลบมันตึงนะครับ จากนั้นตามล่าหา set ad id ไม่ใช่ set ad id นะครับ ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ แป๊บนึงนะ ให้เราไล่ไปนี่ครับ ad set id ไม่ใช่ set ad <laughs> ad set id นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ลากมันมา ลบมันมา ปึ้ง ลบ ปึ้งนะครับ จากนั้นไปที่ ad id นะครับผม มันจะอยู่โซน story นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ มันเยอะจัด ปึ๊บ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  อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะอยู่ใกล้ๆ Story ID นะครับ ลากมันก่อน เดี๋ยวมันจะงงนะครับ เฮ้ย เราลบหรือยัง เครื่องช้ามาก คลิกตรงนี้นะครับ แล้วลากมันมา หรือ ad ID นะฮะ กดลบ ตึง เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย จากนั้นให้กด save นะครับ save as ก็ได้ จะ save เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา ผมเอา save as ก่อน ตั้งชื่อให้เรียบร้อย โอเค เมื่อเราเซฟเรียบร้อยนะครับผม ให้เรากลับมาที่แอปของเรานะครับ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราต้องการที่จะโคลนนะครับผม ขอดูบัญชีนี้ก่อนนะครับ ปิดบนปิด จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับผมมาที่ตรงนี้นะครับ ที่เดิมนะครับ นำส่งออกและนำเข้า คลิกตึง เลือก นำเข้านะครับ เราก็เลือกตรงว่าโฆษณานะครับ แล้วเขาจะให้เลือกว่าไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้อยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลือกไฟล์แป๊บหนึ่ง เมื่อเราเลือก ไฟล์เรียบร้อยนะครับ ที่เราเซฟเอาไว้ แล้วแต่คุณว่าคุณจะเซฟที่ไหนนะครับ เราก็กดนำเข้าได้เลย ตึ้ง รอนะครับรอ เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีข้อมูลตรงนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า เพจจะต้องเป็นเพจที่ ชื่อเดียวกันนะครับผมเป็นเพจเดียวกันที่เรา โคลนมานะผมก็คือบัญชีนั้นจะต้องมีเพจนั้นๆอยู่นะครับผมไม่งั้นมันจะโคลนไม่ได้นะครับอ่ะ หลังจากนั้นเราก็กดตรวจสอบซึ่งมันก็จะมี จุดประสงค์บางจุดประสงค์ที่มันไม่สามารถที่จะ โคลนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยมาแก้ทีหลังนะครับผมเพราะว่า มันจะต้องมีเรื่องของ ตัว call to action นะครับผมที่มันไม่สามารถที่จะ เอามาได้คำได้อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีบางจุดประสงค์เท่านั้นที่มันโคลนกับ บัญชีใหม่ไม่ได้นะครับผมนี่ก็ต้องลองมาแก้ดูนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้แก้นะผมยังไม่รู้แต่ว่าอันเนี้ยผมลองทำดูนะครับผม ก็เลยอัดคลิปเลยแล้วกันเพราะผมก็จะทำอยู่แล้วล่ะนะครับเนี่ยมันจะมีบางชุดที่ไม่ได้มันก็คือกลุ่มของข้อความโฆษณาจุดประสงค์ของโฆษณา โฆษณาแบบข้อความ <laughs> นะครับ ลองตรวจสอบดูนะครับมันก็จะไม่มีละ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นก็ เนี่ยถ้ามันเกิด error งั้นเราก็กดพยายามเผยแพร่ที่มีข้อจำกัดนะครับผม คือบางทีบัญชีนี้มันไม่มีเพจนี้อยู่อะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมานะครับแค่นั้นเอง ก็รอไป โอเคเราก็จะได้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็รอ อนุมัติใช้งานอยู่นะครับซึ่งมันจะอนุมัติได้ง่ายมากนะครับผมเพราะว่ามันผ่านการตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับหวังว่า วันนี้คลิปนี้ไม่ใช่วันนี้คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับครูธรรมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ